หลังจากนั้นทุกคนก็ตะเวนกินสิจ้าเมื่อเช้าก็สายบุญพอสายๆหน่อยก็ตะเวน หาที่เที่ยวเนาะ ที่กินที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้อง ทำบุญช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายๆก็ กินเที่ยวเดินเล่นของน้อง เรื่องกินน่ะไม่ต้องถามนะว่าใคร มีคนเดียวจ้ามัน เคยได้ยินไหมที่เขาพูดบอกมันกินเก่ง ที่เพื่อนเขาเคยพูดน่ะ มันชอบกินมันกินเก่ง อีกคนก็ตามใจเก่ง เอ็นดูบอกแล้วช่วงเช้าเช้าอ่ะเช้าเช้าอ่ะช่วงทำบุญอ่ะจะห่างกัน เลี่ยงกันตลอดเป็นอะไร พอสายๆแม่เหล็ก
ยังเดี๋ยวทาน
ลืมตัวอุ้ยลืมตัวว่าเราต้องเล่นบทห่างกัน อะไรอย่างนี้ลืมตัว หลังจากนั้นล่ะทุกคน ตัวติดกัน แม่เหล็กปายเขามีแม่เหล็ก
สวัสดีครับตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึง ในส่วนของ มาเก๊านะครับก็เพิ่งจะเริ่มไลฟ์สดนะครับอยู่ที่บริเวณโบสถ์ เซนต์พรนะครับ นี่คือสิ่งที่ พาน้องๆมาทาน ทาร์ตไข่ต้นตำรับนะครับ นะครับ พี่นิกสนุกไหมพี่นิกสนุกนะฮะ ที่นั่นกี่โมงคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3:30นะครับบ่าย 3:30นะครับ ท้องฟ้าสวยจังกำลังดีแล้ววันนี้ไม่มีฝนนะครับ แล้วก็มีแดด นะครับ พี่นิก จะหลับตลอดเวลาไม่หลับนะครับ เอาเลยครับโอมเอาเลยครับขอบคุณมากนะฮะนี่คือโอมโอมทานอะไรครับ น้ำมะพร้าวครับทานเลยครับ อร่อยไหม วะ อากาศไม่ร้อนใช่ไหมอากาศ พอสมควรครับ ก็ อุณหภูมิประมาณ30 32เนาะ คงเหนื่อยและร้อนกันแน่ๆเลยก็ อาจจะเหนื่อยบ้างในช่วงที่เดินไป บริเวณถ่ายรูปที่โบสถ์เซนต์ปอนนะครับแต่พอเรา มาในโซนของร้านอาหารนี้ก็อยู่ร่มๆแล้วนะครับไม่ได้ร้อนแล้วนะครับ เหนื่อยไหมแอดอ๋อไม่เหนื่อยครับสบายเนาะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในร่ม เราร่มแล้วเดินแบบสบายๆเอาโค้กก็ได้ครับ ขอบคุณครับนี่นะฮะหน้าจอทานโค้กกันนะฮะ
เดี๋ยวผมกดให้
ได้นี่ครับแม่นี่แม่เบสดูแลผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอหอมคืนทีได้ไหมครับ ไม่ได้ ขอบคุณครับ โอเค น่ารักน่ารักนะครับทีมงานก็ดูแลกัน ขอบคุณครับ ผ่านน้ำแล้วนะครับทุกคนทานโค้กนะฮะน้องส่งโค้กให้